แอลมาเมาท์เรื่องวุ่นวายของสาววาย
กลับมาพบกันในตอนสองนะคะ วันนี้ก็ ตอนสองเนี่ยที่เราเกริ่นมาตั้งแต่ ตอนช่วงท้ายของตอนแรกเนาะ ว่า เราต้องพูดว่าทำไมถึง ดึงดูด สาววายได้ ถึงโดนใจทำไมถึงให้เขามาอ่าน แล้วก็มีความขัดแย้งในเรื่องเพศในเรื่อง บริบทตัวละครด้วยบางทีนะคะ คือ เอาตรงว่าปฏิเสธไม่ได้ว่า เนื้อหาเนี่ย ที่ดึงดูดสาววายคือฉากอีโรติกและฉากแสดงความรักของตัวละครในเรื่อง ซึ่งมีรสนิยม ชอบดูผู้ชายรักกันอ่ะ ตอนแรกเราก็พูดไปเนาะ การเห็นผู้ชายสองคนรักกันในความสัมพันธ์ต้องห้ามเนี่ยทำให้สาววายเนี่ยอยากจะเฝ้าดูเรื่องราว ว่าเอ้ย เป็นยังไงบ้างจะสมหวังไหมจะมีความรักยังไงบ้างเรื่องราวในซีรีส์วายเนี่ยมักจะเน้นไป พัฒนา ความสัมพันธ์เป็นหลัก ซึ่งตอบสนอง จินตนาการโรแมนติกของสาววายเกี่ยวกับความรักในแง่มุมต่างๆ คืออันนี้เรื่องจริงเลยบางทีเขาอาจจะอ่านมังงะหรือการ์ตูนตาหวาน ในนี่เป็นเวอร์ชันวายอะเนาะมาเขาก็อยากดูในเวอร์ชันซีรีส์แล้วพอมันมีเวอร์ชันซีรีส์มาเนี่ย มันเหมือนได้ต่อจินตนาการหรือบางคนอ่านเป็นนิยายใน เอ่อเด็กดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ เมื่อ รวมเข้ากับนักแสดงภายในเรื่องเนี่ยจะมีแบบหนุ่มหน้าตาดีเอาง่ายๆหน้าตาดีหน้าตาหล่อหน้าตาน่ารักทำให้สาววายเนี่ยรู้สึกเอ้า ยิ่งจิ้นอีกยิ่งรู้สึกว่า ฟิน ได้แบบจิ้นได้อย่างอิสระเอาง่ายๆแล้วก็ ซีรีส์จึงกลายเป็นเครื่องมือให้ปลดปล่อยจินตนาการที่อาจจะอ่านในนิยายอย่างที่บอกไปเนาะบางทีซีรีส์เนี่ย ก็ดัดแปลง มาจากนิยายคือเอานิยายเนี่ยมาทำซีรีส์ บางคนอาจจะเป็นแฟนนิยายของเรื่องนี้อยู่แล้วก็อ้าวยิ่งโดนใจยิ่งดึงดูดแฟน นิยายเข้ามาอีก แล้วจริงๆก็ยังลดทอนความเข้มแข็งของเพศชายให้ดูเบาลงด้วย อันนี้จากข้อมูลที่เขาให้มาเนาะ ซีรีส์วายจึงคล้ายกับหลุมพักใจของสาวๆเลย ทำให้ อยากจะเป็นผู้คุมเกมในความสัมพันธ์นั้นบ้างอืม เราไม่ได้ชอบผู้ชายแต่เราชอบแค่นายคนเดียวอ่ะอันนี้คือ keyword ที่ วลีฮิตเลยในนิยายยุคแรกที่เริ่มแสดงกรอบความคิดของสาววายในยุคนั้นอย่างเด่นชัดมากๆจนกลายเป็นบรรทัดฐานของนิยายวายเลย และซีรีส์วายเนี่ยมักจะเขียน character ให้ตัวละครเป็นชายแท้คือไม่ใช่ชายแท้แบบ เอออย่างนั้นนะในความหมายไม่ดีนะแต่คือเป็นชายแท้ที่เป็นผู้ชายอ่ะเป็นผู้ชายเลยคือ ก็เป็นผู้ชายแบบ ที่ ตรงๆทื่อๆเลยอย่างนั้นอะที่หวั่นไหวกับนายเอก นายเอกเนี่ยคือจริงๆอาจจะพูดก่อนว่าตัวละคร เป็นตัวละครนางถ้าอาจเป็นตัวละครถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นตัวละครนางพระนางเนาะ เรียกแทนว่านายเอก นะตัวละครนางเรียกแทนว่านายเอก ดังนั้นในบริบทของสาววายเนี่ย วายจึงไม่เท่ากับเกย์ อ่ะคือมันมันมีในช่วงนั้นมันจะมี จำกัดอย่างนั้นจริงๆว่าวายไม่ใช่เกย์ แม้จะมีการแบ่งบทรับบทรุกอย่างชัดเจน แต่ตัวละครทั้งคู่ก็คงเป็นผู้ชายไว้ คือ ทำให้สาววายเนี่ยมักจะมองเรื่องเกย์หรือ แอล จี บี ที คิว มีการแสดงออกที่คล้ายกับเพศหญิงมากกว่า อ่ะ มัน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 มีการถกเถียงกันในช่วงนั้นจริงๆ แล้วก็ในยุคแรก สาววายเนี่ย เหมือนจะเน้น ไปที่ตัวละครผู้ชายแท้จ๋าๆอย่างที่บอกเลย อย่างเช่นหนุ่มหล่อคณะวิศวะหรือสถาปัตย์ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือในช่วงยุคแรกเนี่ย ที่ซีรีส์วายเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นเลยคือมีแต่วิศวะวิศวะสถาปัตย์หมอวิศวะอะไรเงี้ยคือเกลื่อนมากๆแล้วสิ่งนี้แหละ มีขึ้นมาเพื่อตอบสนองสาววาย ต่อจินตนาการต่อความฟินของสาววายโดยเฉพาะเลย ถึงเนื้อหาภายในจะเกี่ยวข้องกับ แอล จี บี ที คิว และความหลากหลายทางเพศแต่น่าเสียดายที่วายในยุคเริ่มแรกไม่ได้โอบรับเกย์ในทาง ที่ควรจะเป็น ในช่วงนั้นยังไม่ได้แบบว่า พูดถึงเรื่อง แอล จี บี ที คิว ความหลากหลายทางเพศเยอะเลยพูดถึงแค่ วาย แค่นั้นเลย คือถกเถียงกันนานมากระหว่างกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่ปรากฏในสื่อกับสาววายรวมกับบริบททางสังคมที่เปิดกว้างต่อความหลากหลายทางเพศทำให้ซีรีส์วายเริ่มสอดแทรกประเด็น และเล่าเรื่องสังคมเกย์มากขึ้น คือ มันมันมันเริ่มคือมันเริ่มใส่มาเมื่อแบบ สี่ห้า ปีได้มั้งจากที่ประสบการณ์จากที่ดูซีรีส์วายมาน่าจะประมาณนั้นเลยที่แบบเริ่มมีความ สี่ห้า ปีที่แล้วเนาะเริ่มแบบเออเริ่มหยอดความเท่าเทียมกันมากขึ้นความรักต่างๆอย่างเช่นเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องนี้ดังมากนะคะก็คือเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ สองพันยี่สิบอ่ะเมื่อไม่นานมานี้เลย ที่เริ่มแสดงออกชัดเจนว่าเป็นเกย์แต่รักกับเต๋โดยไม่มีคำวลีว่ารัก แค่นายคนเดียวเหมือนเรื่องอื่น คือ ซีรีส์วายจะ มีวลีเนาะอย่างที่เรากล่าวไปว่าฉันฉันฉันไม่ได้ชอบผู้ชายนะแต่ฉันรักแค่นายคนเดียวอะ เออไม่เคยชอบผู้ชายมาก่อนแต่เรื่องเนี้ยคือแสดงออกเลยว่าเป็นเกย์แต่รักกับผู้ชายตัวละครที่ชื่อว่า เต๋ นะคะ ซึ่งซีรีส์วายเรื่องเนี้ยได้รับผลตอบรับจากสาววายและชาว แอล จี บี ที คิว เป็นอย่างดีและมาก คือเรื่องนี้ก็คือดังเป็นผลุแตกแล้วคือ ด้วยความที่ได้นักแสดง พี พี กับบิวกินมาเล่นด้วยเลยทำให้แบบบูมยิ่งดังเข้าไปใหญ่เลย เรื่องนี้ก็ถือว่าแมสมากๆในอีกเรื่องนึงเลย คือถ้าในวงการซีรีส์วายสาววาย ถ้าดูซีรีส์วายเยอะก็จะรู้เลยว่า อ๋อ เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอเนี่ย ก็คือติดหนึ่งใน list ที่ชอบเหมือนกัน คือเรื่องนี้มันแชร์ความหลากหลายทางเพศด้วยเนาะ ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการสร้างผลประโยชน์ทางธุรกิจอย่างเดียว แต่เป็นหมุดสำคัญในการขับเคลื่อนเพศวิถี สร้างความเข้าใจที่ดีต่อสังคม ที่มีความหลากหลายมากขึ้น ด้วยนะคะ ก็ปัจจุบันก็มีนะคะ ปัจจุบันคือจะไม่ได้พูดแล้วว่า เอ้ย ฉัน ฉันชอบนายคนเดียว ฉัน ฉันไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ ฉัน ฉันไม่ใช่ ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบนายคนเดียว คือจะไม่มีอย่างนี้แล้ว คือจะไม่มีมาพูดเรื่องเพศ หรือพูดเรื่องอะไรแล้ว คือ จะแบบว่ามีความหลากหลาย มีความเคารพ เอาง่ายๆ เอาพูดง่ายๆเลย มีความเคารพกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทั้ง แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยเนาะ แล้วก็วัฒนธรรมสุดป๊อปอย่างสาววายและซีรีส์วายเนี่ย จึงไม่ใช่สื่อเพื่อตอบสนองความฟินอย่างเดียวแล้วนะ แต่กลับเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญที่บันทึกแง่มุมความคิดและบริบทในสังคมแต่ละยุคอย่างน่าสนใจ ซึ่งทิศทางหลังจากนี้ของซีรีส์วายไทยจะเป็นแบบไหนก็อยู่ที่สังคม ว่าจะโอบรับความหลากหลายทางเพศได้มากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยว่าปัจจุบันเนี้ยซีรีส์วายเปิดกว้างจริงๆ แล้วก็เริ่มออกมาเขาเรียกว่าโอบรับ อย่างที่บอกเลยโอบรับ ความหลากหลายทางเพศ แล้วก็อย่างที่บอกเป็นประวัติศาสตร์เลยนะสำคัญที่บันทึกในแง่มุมความคิดแต่ละยุค ยุคแรก ยุคมา ยุคกลาง ยุคอะไรเงี้ยค่ะ มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนี่ก็รู้สึกแบบ เออ มันดีมากเลยนะ มันคือเห็นการพัฒนาของชาวเราจริงๆ ชาวสาววายด้วยเนาะ คือก็ต้องบอกว่าในยุคแรกก็ถกเถียงกันเรื่องนี้จริงๆ อย่างที่ได้พูดไปข้างต้น ก็ตอนสามเนี่ย ก็จะพูดอะไร ตอนสามเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องจุดเริ่มต้นของซีรีส์วาย อ่า ขอสปอยไว้แค่นี้ว่าพูดถึงเรื่องจุดเริ่มต้นของซีรีส์วาย ว่าทำไมมันถึงจุดประกายจริงๆ ให้ซีรีส์วายเนี่ยบูมและเริ่มเป็นที่รู้จักนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ